สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับหาปลาตอนเช้าๆได้ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าเด็กๆก็ไปตกปลาเพราะปลาช่วงนี้ปลาเยอะ น้ำขึ้นน้ำลง ที่เราแลเห็นนี่คือยอนะครับ ยอได้เสร็จแล้วก็มาตากซักตาก ซักตากไม่ให้มันเป็นเรื่องเหม็นคาวปลานะครับ เพื่อจะให้ปลารอบหลังติดดีกว่าเก่า นะครับตอนนี้ลุงดำก็พามาดู ที่คลองน้ำที่ก็ยกยอกัน นะครับตอนนี้ก็พามาดูเรื่อยๆน้ำท่วมมาน้ำก็ลด ช่วงนี้น้ำก็ลดลงเยอะนะครับตอนนี้ ลุงดำก็ถือโทรศัพท์มือหนึ่งขับรถมือหนึ่ง ตอนนี้ลุงดำก็ซาเล้งมานะครับตอนนี้ ขับรถไป นะครับตอนนี้ก็เป็นแบบลักษณะว่า ขับรถตอนนี้เขาใส่ตะข่ายเยอะนะครับ ตะข่าย ประมาณ4 เซน5 เซน ใส่ขวางแม่น้ำใส่ซ้ายใส่ขวา เต็มเลยนะครับตอนนี้ ทีนี้เราเองเราก็บอกว่า ปลาตอนนี้เขาเรียกปลาเขา เหมือนเขาปิดประตูน้ำนะครับแล้วปลาน้ำที่มาจากไอ้เขื่อนท่าม่วง เขาเรียกน้ำขึ้นมาชนกับน้ำตรงนี้เขาก็ไม่ปล่อยลงนะครับ ตอนนี้ก็ไอ้ทุ่นขาวๆที่เราแลเห็นตรงนี้ นะครับเขาดัก ปลาเป็นซิกแซกนะครับตอนนี้ลุงดำก็จะให้ดูตรงนี้ นะเขาดักปลาเป็นซิกแซก ทุ่นขาวๆลอยอยู่นี่นะเขาดักปลาเป็นซิกแซก ไปแบบฟันปลาไปซ้ายไปขวา ซิกแซกนะครับเขาก็ได้ปลาเยอะนะครับตอนนี้คือน้ำนิ่งเขาไม่ปล่อยน้ำมา ตอนนี้ลุงดำก็จะให้พาไปดูเรื่อยๆปลาก็ติดเยอะนะครับก็ดักปลาออกจากตกชวา แล้วก็ติดตะข่ายไม่ช้านี้เขาก็ได้เยอะ นะครับแต่ลุงดำรีบไปทำงานก็เลยไม่ได้ถ่ายทำ มาถ่ายทำตอนเย็นนี้เขาก็เลิกกันแล้ว เนี่ยลอยทุ่นแล้วเห็นนี่ทุ่นทั้งนั้นนะ ทุ่นไม้เนี่ยเราเห็นนะ ทุ่นขาวๆลอยไปนู้นนะ ยาวไปนู้นข้ามคลองไปฝั่งนู้นนะครับ นี่ ทุ่นลอยตั้งแต่ปลายไม้ทุ่นลอยไป นี่ ทุ่นลอยซิกแซกเห็นกดขาวๆนะครับเนี่ย เขาก็ลอยแบบว่าซิกแซกนะครับซิกแซก ซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับตอนนี้ เป็นฟันปลา ดักไม่ให้ปลาไปไหนเลยนะครับนี่ อันนี้ก็ดัก ขาวๆเต็ม ฟันปลาด้านโน้นฟันปลาด้านนี้นะครับ อันนี้เราก็เจอรอบอย่างหนึ่งก็คือรอบ เอาลุงดำจะให้ดูใกล้ๆอันนี้จะเป็นรอบที่ลักษณะว่า รู้สึกจะเป็นรอบที่เขาเรียกว่ารอบอะไรนะ รอบเขาเรียกว่านี่ก็แปลกใหม่ดีนะครับ เป็นรอบไม้นะครับนี่ เป็นทรงเรียกว่าทรงอะไรนะ ทรงแบบไอ้สามเหลี่ยมนะครับนี่ มันจะมีโค้งด้านนี้นะครับ นี่ มีโค้งด้านนี้นี่ไปเงี้ยมันหลังคาบ้านนะครับนี่ นะครับมีอยู่ นะครับนี่ก็มีช่องตรงนี้เป็นงามัน นี่งานะครับตรงนี้งา นะครับ ตรงงา ไอ้ตรงนี้ก็แปลกดีนะก็ลุงดำก็ให้ดูว่า รอบทรงงาแบบ เป็นที่ตั้งสามเหลี่ยมลุงดำก็มาดูว่า คลองน้ำตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นงาเข้าอีกงาน โอ้อันนี้เป็นที่งาเอาปลา อันนี้งาเข้าจะมีด้านนี้ และก็ด้านนี้อีกหนึ่งด้าน เข้าด้านข้างด้วยนี่นะครับนี่ นะครับด้านก็ด้านนี้ด้วยนะครับก็แปลกดีนะครับ ในการทำ และแต่ฝีมือช่างแต่ละอย่าง แล้วก็มีขวดที่อยู่ตรงกลางนี่ นะสำหรับใส่อาหารนะครับเจาะรูไว้ นะครับจะเป็นการนอน และตรงนี้ก็จะเป็นการหิ้ว หรือมัดไว้นะครับเอาไปลงน้ำ นะครับนี่ ก็เป็นรอบสามเหลี่ยมที่เป็นรอบไม้นะครับ หาดูได้ยากเหมือนกัน แต่วันนี้ลุงดำก็มาเจอโดยบังเอิญ นะครับ ถือว่าสวยงามเหมือนกันครับตอนนี้ นะครับนี่ หาดูยากหาดูยากนะครับนี่ เป็นรอบไม้หาดูยาก ช่างสมัยก่อนเขาช่างชิดช่างทำนะครับ เป็นคนปานีตนะครับ นี่ เดี๋ยวลุงดำก็จะพาไปหาปลาฝั่งนู้นอีกทีนึง นะครับนี่ ปลาฝั่งนู้น ไปดูว่าเขาทำอะไร นะครับนี่ ทำอะไรยังไง ลุงดำก็ เจอหินก้อนนี้เอาไป ลองรถดีกัน โอเคนะครับตอนนี้ ก็ไปลองรถหน่อย ตอนนี้การทำรอบนู้นลุงเขาก็จะใส่ตะข่ายนะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วใส่ตะข่าย ดักปลาตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ ดักปลาตอนเย็นๆตะข่ายนู่นก็ตะข่ายเต็มคลองเลย ไม่รู้ว่าเขาใช้กี่เซน นะครับ ใช้กี่เซน แต่มันก็แปลกดีนะครับ รอบนี้โอเค ตอนนี้ลุงดำก็เอาไม้ไผ่ ไว้จักสานตอนนี้ก็รถซาเล้งมานะครับเจอหินสวยอยู่ข้างคลอง หินสวยข้างคลองนี่ ก็เก็บไป นะครับตอนนี้ลุงดำก็ให้ ดูฝั่งนู้นนะครับ <coughs> มีอะไรสวยๆแปลกๆเหมือนกัน นะครับตอนนี้ แล้วลุงดำก็จะพาไปดูเขาหาปลาต่อนะครับ หาปลาต่อ นี่ลุงเขาหาปลา ลงปลาไว้ นี่เขาจะไปกู้ปลา ลุงดักตะข่ายกี่เซนล่ะ ดักตะข่ายกี่เซน อ๋อลุงเขาว่าดักตะข่าย4 เซน นะเขาก็ไปดูปลา ตอนนี้เขาห่วงยางของเขาก็อยู่ที่คลองน้ำนี่ห่วงยางของลุงเขา นี่ก็มีเป็นรอบอย่างหนึ่งครับรอบของลุงทำ รอบตอนนี้เราก็เห็นแปลกๆดีนะครับรอบนี้ นะครับนี่รอบอยู่ใต้ต้นไม้ ของลุงคนจักกี้นี่แหละครับไปแล้ว ดัก4 เซน รอบตั้งรอบนอนก็มีคันเบ็ดด้วย นะครับแปลกๆดี แต่มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าการหากินแปลกๆแต่ฝีมือการช่างทำงานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็รอบเล็กบางคนก็รอบแบบว่า เป็นรอบไม้นะครับแล้วแต่จะทำ แต่ลุงดำก็เห็นรอบไม้แปลกๆแบบนี้ เหมือนบ้านทรงบ้านเลยนะครับ มีทางเข้าสองทางทางออกด้านหนึ่ง นะครับ ปลาเยอะนะครับปลาตอนนี้น้ำข้างบนไม่ลง น้ำข้างล่างก็มาไอ้ทุ่นที่ลอยอยู่นี้เขาดักปลา แบบตะข่ายซิกแซกนะครับลุงดำก็ถ่ายขับรถมือหนึ่ง ขับซาเล้งมือหนึ่งแล้วก็ ถ่ายวิดีโอมือหนึ่ง แต่ก็ขอโทษนะครับมันสั่นนะครับแต่ลุงดำทำงานได้ คือเรียกอะไรนะต้นทุนน้อย <laughs> ทำตามเขาเรียกว่ายัดขากลับเฮ้ย ได้ปลาเปล่า ได้ไหม เพิ่งมาเหรอ โอ้ เขาท่า เพิ่งมา หาปลาตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาหาปลา ปลามันก็มีสองจำพวก ปลาที่เขาเรียกว่าหากินกลางคืน กับปลาหากินกลางวัน นะครับตอนนี้ผมก็ปลากินพืช ปลากินเนื้อนะครับกินสัตว์ก็คือตัวเล็กกว่าเขา อย่างปลากินสัตว์ก็คือแมลงกินอะไรนะครับผม อันนี้ก็ตะข่ายเต็มคลองเลยครับนี่ เราเห็นตะข่ายเต็มคลองนะครับตอนนี้ ลอยไปทางไหนก็มีตะข่ายเต็มเลยครับขวดขาวๆที่ลอยอยู่ ข้างล่างก็คือตะข่ายตอนนี้เขา น้ำ ทางล่างขึ้นมาแล้วครับเขาก็ไม่ปล่อยน้ำข้างบนขึ้น นะครับเขาบอกว่า น้ำแต่ละอย่างก็คือ ขึ้นไปขึ้นมา แล้วแต่จังหวะของมันนะครับ นี่หาปลาได้เยอะก่อไฟปิ้งปลากินเลย <laughs> นี่ก็ก่อไฟเป็นความสุขของมัน ไอ้นี่ก็ยิงปลา ครับตรงนี้เราก็มองดูว่า หาปลากันไปเป็นวัน ลุงดำก็มาดูก็เขาเรียกว่าความสุขนะครับถึงเราจะไม่ได้หาเห็นเขาหานี่ก็ดีใจกับเขาด้วย นะครับ ดีใจ เห็นเขามีความสุขเราก็สุขตามเขาด้วย นะครับวันนี้ เห็นเขาหาปลาได้กินแล้วก็ดีใจตามเขานะครับ ปลาเบอร์นี่ทุ่นลอยนี่ก็วางตะข่ายนี่ เขาลงไปวางตะข่ายด้านในอันนี้ทุ่นลอยนู่นได้ปลาเปล่า เพิ่งลงเหรอ กองน้ำเหรอ โอ้ กองน้ำไปทำอะไร โอ้ อันนี้ก็ตัวเขาเรียก ไอ้ตัวขาวๆที่ลอยน้ำนี่ก็รู้สึกว่าตัววรนุชนะครับตอนนี้ เป็นไรตายไม่รู้นี่ครับตอนนี้ นะครับตอนนี้เขาลงไปหาเขาเรียกว่า ตักน้ำไปรดต้นไม้นะครับพอตักน้ำที่เป็น คลองอันนี้มันไม่มีคลอรีนนะครับมันจะรดต้นไม้ งามนะครับ อันนี้ลุงดำก็พามาดูเรื่อยๆนะคลองน้ำใหญ่นี่เขาปิดประตูน้ำแล้วเขาไม่ให้น้ำลงไปอ่ะให้น้ำไหลไปตรงนู้นอย่างเดียวนะครับ เขาไม่ให้น้ำมันจะชนกับน้ำที่ไหลมาจาก ชนกับน้ำที่ไหลมาจากไอ้นี่ไหลมาจากไอ้เขื่อนเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้น้ำเส้นนี้ไหลมาจากเมืองกาญนะครับ ไหลมาจากเมืองกาญแต่เส้นนู้นไหลมาจากเจ้าพระยามาชนกันตรงปาก ขึ้นไปแล้วก็ปล่อยน้ำนี้กักไว้ไม่ให้น้ำไหลลงมา กักน้ำไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพ วันนี้ก็มันประมาณ6 โมง 6 โมง จะครึ่งเลยครับ 6:30 หรือ 18 นาฬิกาแล้วครับ 8:30 นาที นี่ก็ดูแต่ละอย่างนะครับ นี่ก็ดูเขาหาปลากลางคืนนะครับ ปลากลางคืนก่อไฟไว้หาปลากลางคืน นะครับก่อไฟปลาก็ได้ดีครับปลาพวกนี้ ปลาได้ดีแต่รอบน้ำก็เปิดแล้วก็ยุบลงเยอะเหมือนกัน นะครับเนี่ย ยุบลงเยอะเหมือนกัน ยุบลงตอนนี้ก็แต่ก่อนท่วมเยอะนะครับตอนนี้ก็ปล่อยน้ำยุบลงเยอะ <coughs> เขาปล่อยไม่ให้ในเขื่อนฝั่งนู้นเขาปิดน้ำไว้แล้วเขาไม่ให้น้ำไหลมานะครับเขื่อนด้านบนมันปิดไว้ เขื่อนที่ไหลมาจากเมืองกาญปิดไว้ตอนนี้เขาก็หาปลาช่วงเย็นๆนะครับ ฝั่งนู้นหาปลามาด้านนู้นเมื่อวานก่อนนี่รอบที่อยู่ฝั่งนู้นของลุงดำนั่นนะ ท่วมสูงขึ้น แต่วันนี้เห็นตัวรอบแล้วครับ เพราะน้ำแม่น้ำนี่ก็คือว่ามันขึ้นอยู่ที่เขื่อนครับ เขื่อนปิด แล้วเขื่อนเปิดนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเขื่อนเปิดก็น้ำก็เยอะถ้าเขื่อนปิดน้ำก็น้อยนะครับ ขึ้นอยู่จังหวะ ตอนนี้ไฟดวงนี้ก็เปิดแล้ว ไฟทางเปิดแล้วครับ เปิดสว่างแล้วครับตอนนี้ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับพามาดู รอบสามเหลี่ยมเลยพามาดูเขา หาปลา ยกยอนะครับ แค่นี้นะครับมืดแล้วนะครับสวัสดีครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ